สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ
พิเศษมากค่ะ
มาร่วมในช่อง YouTube ของเรานะครับ ก็คือพี่ขนุนจากวิชาเอกบรรณารักษศาสตร์และสารสนเทศนะครับผมโอ้ สวัสดีครับพี่ขนุนนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ขนุนนะครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สี่
สี่ค่ะสี่
ของวิชาเอกบรรณารักษศาสตร์นะครับ เดี๋ยวช่วยให้พี่ขนุนอ่าขยายความหน่อยครับว่าเรียนในวิชาหลักสูตรนี้เป็นยังไงบ้างครับเริ่มตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่ครับ
ค่ะ ปีหนึ่งเหรอคะปีหนึ่งเรียนน้อยดีค่ะเพราะว่าไม่ลงเรียนนะคะอ๋อโทษโทษโทษ
ครับ ตอนนั้นรู้สึกจำได้จะเป็นห้าตัว
ห้าตัวค่ะ
ใช่ครับ
แต่ตัดภาพมาปีสามก็คือเรียนสิบตัวคือ
สิบตัวในเทอมเดียว
ใช่ค่ะไม่ไหวเหมือนกันนะคะ
ซึ่งก็ผ่านมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะผ่านมาด้วยเอก
มึงมาอวยซะแล้ว เราจะมาเจาะลึกครับในช่วงชั้นปีที่สี่ของวิชาเอกบรรณารักษศาสตร์นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่เทอมที่หนึ่งนะครับ เริ่มจากการลงเรียนการทำงานการอยู่กับเพื่อนอะไรแบบนี้นะครับ วิธีการจัดการแบ่งสรรปันเวลามีเทคนิคหรือว่ามีทริคยังไงบ้างครับ
เอ่อพูดว่าอะไรดี <laughs> แบ่งเวลาให้เป็นนะคะเช่นนอนก็นอนให้เยอะแล้วก็ไปเรียนให้สายนะ
อันนี้ก็ด่าผมมัน
<laughs> ใช่ค่ะ
คือเราต้องแบ่งเวลา
ใช่ค่ะต้องแบ่งเวลาให้เป็นย่าชอบกิจกรรมก็ไปทำค่ะแล้วก็ไม่มีไม่ต้องมีสาระมากก็ได้ค่ะแค่มีความสุขก็พอสวัสดีค่ะ
อ่า ก็เป็นทริคดีๆนะครับ เน้นความสุขอ่าเน้นเน้นเน้นความสุขใช่ไหมครับก็คือเรื่องเรียนก็คือช่างหัวมันไป
ใช่ค่ะ <laughs> ไม่ค่ะเราก็ต้องมีความสุขในตอนเรียนไปด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วสมมุติอ่าเราเรียนไปแล้วเราแบบมีปัญหากับเพื่อนแบบนี้ครับ แบบว่าแบ่งงานกลุ่ม แต่ว่าเพื่อนในกลุ่มไม่ช่วยงานเราแบบนี้เราทำอยู่คนเดียวเราแบกอยู่คนเดียวอย่างเนี้ยพี่จะมีวิธีการจัดการหรือว่าแก้ปัญหานี้ยังไงบ้างครับ
พูดยากนะคะมันอยู่ที่จิตสำนึกว่าเราจะช่วยเพื่อนหรือเปล่า
มันอยู่ที่จิตสำนึกนะครับ ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
คือสมมุติเราเห็นเพื่อนทำงานเนี่ย คือเราควรที่จะช่วย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เราเมินเฉยแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วสมมุติว่าเราไม่ช่วยเพื่อน แต่ว่าเพื่อนทำอยู่คนเดียว แต่ว่าตอนเกรดออกมา เราที่อยู่เฉยๆได้คะแนนดีกว่าเพื่อนที่ว่าทำอะครับ
นั่นก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันแต่ว่ามันก็ต้องช่วยเพื่อนอะค่ะเรามาเรียนนะคะเรารู้ว่าอะไรมาเป็นอันดับแรกนะคะ
อืม ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับวันนี้
ค่ะ
แล้วสำหรับการนำเสนองานของ ปี สี่เนี่ย ถือว่าเยอะไหมครับ
ก็เยอะค่ะด้วยความที่เรียนเพื่อมานำเสนออะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่
ครับมีการถ่ายทอดความรู้ต่อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเรามีเทคนิคการนำเสนอยังไงบ้างครับ เหมือนการเตรียมตัว หรือว่าต้องมีการจดสคริปต์อะไรไปดูไหมครับ
ก็ต้องมีนะคะเพราะว่าอยากให้ข้อมูลมันเป๊ะค่ะแต่ถ้าตอนไปนำเสนอไม่อยากให้เป๊ะก็ไม่ต้องบอกค่ะว่าสคริปต์เราเรารู้คนเดียวนะคะบางครั้งอาจารย์ไม่ได้รู้ของเราก็ไม่ต้องพูดก็ได้ค่ะ
อ๋อแต่ผมผมเคยเห็นเพื่อนบางคนนะครับ เอาสลิปแผ่นไปขนาดนี้ครับ ไปดูแต่สุดท้ายไม่ได้อ่านตามสคริปต์เลยครับ
มีด้วยเหรอคะคนแบบนั้น
ใช่ครับ ออกไปไกลเลยครับ กว่าจะวกกลับมาได้นานอยู่เหมือนกันนะ
อ๋อน่าสงสารเขานะคะ
น่าสงสารครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาเตรียมตัวมายังไงนะก็เป็นทริคสำหรับการนำเสนอนะครับ
ค่ะ
สำคัญก็คือเรื่องการสอบอ่า
สอบค่ะ
เรื่องการสอบนี่มีเทคนิคการเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ก่อนอื่นก็คือน่าจะทำเลคเชอร์ด้วยตนเองนะคะ
เลคเชอร์
ค่ะเลคเชอร์
ก็คือทำสรุปเราอ่านมาก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราสรุปแบบนี้
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือสรุปจากเพื่อนนั่นเองนะคะ
ถ้าแบบเราไปขอเพื่อนมาเลยได้ไหมบอกว่าเพื่อนทำสรุปแต่แล้วเราไปขอมาเลยได้ไหม
ถ้าหน้าด้านก็ได้อยู่ค่ะ
ก็คือถ้าว่าเราด้านพอแล้วก็แล้วก็เพื่อนด้านที่จะให้พอก็คือดีลทั้งคู่
ใช่ ใช่ค่ะแต่ถ้าขอมาแล้วก็ต้องอ่านด้วยนะคะ
ถ้าขอมาแล้วขอไว้เฉยๆเราไม่อ่านได้ไหม
ได้ค่ะเพราะไม่มีใครรู้นะคะอาจารย์รู้ค่ะตอบไม่ได้นั่นเองค่ะ
อ๋อ สมมุติมันมีคนที่ว่าชอบเขียนเยอะๆแบบนี้ครับเขียนข้อสอบแบบเยอะๆเลยแบบเนี้ยเขียนจนแบบอาจารย์มาห้ามบอกว่าพอแล้วพอแล้วดูเพื่อนบ้างเพื่อนเขียนประมาณไหนแต่ว่าเขาเนี่ยแบบเขียนเยอะมาเลยครับเรามีความรู้สึกอย่างไรบ้างเกี่ยวกับคนแบบแบบนี้ครับ
ค่ะ ก็เอาที่เขาสบายใจนะคะเขาพอใจที่จะเขียนไปแบบนั้นอาจารย์ก็มีหน้าที่อ่านนะคะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
Hello, motherfucker.
คือไม่ว่าเขาจะเขียนอะไรเราก็คือจะไม่ไปอคติกับเขา
ใช่ค่ะแต่
หรือว่าเราอาจเราอาจจะมีเครื่องไหม
ไม่ไม่เคืองนะคะ
ไม่ไม่ไม่เครื่อง
แต่ถ้าเป็นน้ำแล้วก็ได้คะแนนเยอะก็ไม่โอเคนะคะ
ก็คือเขียนเยอะก็จริงแต่เน้นว่าเป็นเนื้อ
ค่ะ
อย่าเป็นน้ำเยอะแล้วก็ห้ามเวียนในอ่างก็คือเขียนแล้วเวียนไปเวียนมาวกวนอ่านะครับ
ใช่ค่ะเปลืองหมึก
เปลืองหมึกนะครับสุดท้ายอยากจะฝากอะไรกับรุ่นน้องที่กำลังจะขึ้นปีสี่บ้างครับสำหรับวิชาเอกบรรณารักษศาสตร์นะ
ค่ะก็อยากให้น้องตั้งใจเรียนแล้วก็แบ่งอะไรวะเวเวเวลาใช่ค่ะแล้วก็
แบ่งเวลา
ทำความเข้าใจกับอาจารย์แต่ละคนเพราะอาจารย์แต่ละคนก็
บุคลิกไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
บางคนอาจจะดี
บางคนอ่ะ
บางคนอาจจะดีมากอ่าถูกต้อง
ดีมากใช่ค่ะ
รู้งานนะเราอ่ะอยู่เป็น
<laughs> อยู่เอ้ยอยู่เป็น
<laughs> ถ้าอาจารย์ดูอยู่นะครับก็ผมก็
ไม่ไม่
นำเสนอแต่สิ่งดีๆอ่านะครับ
ใช่ค่ะอาจารย์เอกเราน่ารักนะคะมีปัญหาอะไรก็ช่วยเสมอตอบแชทก็บางครั้งก็ตอบมาตีหนึ่งตีสองก็ยังคุยกันอยู่นะคะ
นำเสนอแต่สิ่งดีๆ ใช่ครับ อาจารย์อาจจะติดธุระอยู่
ใช่ค่ะ
อ่าใช่เราก็ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ
ใช่
ก็มีอะไรจะเพิ่มเติมให้น้องๆไหมครับว่าการเตรียมตัวอะไรยังไง
ก็
อยากจะให้นอนนอน
นอนนอนนอนเยอะๆนะคะ
ตุนตุนนอนไว้ก่อน
ใช่ค่ะถึงแม้ตอนนี้น้องปีสามก็จะหนักหน่วงอยู่แต่นอนเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
อ่า ก็แนะนำว่าให้นอนไว้ก่อนนะครับ
ค่ะไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการนอนแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
ก็นะครับเป็นทริคแบบเล็กๆนะครับสำหรับพี่ขนุนนะครับเดี๋ยวเฟซพี่ขนุนจะขึ้นตรงนี้ สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะ ดี เอ็ม เข้าไป inbox หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าเออมีเทคนิคหรือว่า สอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ inbox ไปให้พี่ขนุนได้นะครับก็คือตอนนี้ก็คือโสดลูกอ่อนอยู่นะครับอยู่ที่หอ
ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
<laughs> ลูกยังอ่อนๆอยู่เลยครับ
ชงชงนมนมยังไม่หายร้อน
อ๋อ <laughs> โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใน Facebook ครับผม
ไม่ ไอ้เหี้ย